แล้วนี่นะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทั่วประเทศนะครับรายการเรื่องเล่าดีๆเศร้านี่นะครับณสถานที่มองนี้ของแม่ลำไพ่นะครับของพี่ลำพึงนะครับอยู่ทางสายโทแปดไต้สวนมองนี้นะครับผมมีโอกาสได้เข้ามาให้การแนะให้คำแนะนำดูแลเบื้องต้นเมื่อวันที่สิบสามเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ จักร้อยต้นกับแม่ที่มันมีปัญหา
โอ้ย
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าพุ่นน่ะ
สามร้อยกว่านะครับสามร้อยกว่าต้นแม่ว่าที่ยางมันบ่เห็นน้ำยางมาเป็นเป็นปีๆเนาะแม่เนาะ
โอ้ยสามปีมาแล้ว
โอ้ยสามปีแล้ว
สามปีมาแล้วนะครับสามร้อยกว่าต้นแล้วก็หลังจากที่ได้มีโอกาสมาใส่ผลิตภัณฑ์คูขวัญวันเดอร์แลนด์อีเรเซอร์วันพาดเวย์นะครับผมมีความสุขกับรอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งคงจะให้นะครับเมื่ออาชีพเพิ่นได้เว้าเพราะว่าณเดี๋ยวนี้เปิดกรีนให้เห็นกันสดๆเดี๋ยวนี้แหละณเวลา เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับของวันที่สิบเดือนมิถุนายนนะครับใกล้จะขวบเดือน
พอแล้วล่ะเนาะ
นะครับ พอแล้วแม่ว่านะครับสิ่งที่ท่านได้เห็นมอง
อืม
ของ
นี้ก็
กำลัง
ของดี
คือเป็นจัง
ดีอยู่
ว่าของเออของดีว่าต้องโฆษณาหลายคือเขาว่าล่ะเออ
ซี่แหละอ้าว บ่ต้องโฆษณาหลายครับ
เมื่อคืนก็ว่าสิออกมาก็
เดี๋ยวสิบ่มียาขาย
เดี๋ยว
เลย
บ่ผม
สิบ่มี
มานอน
ที่แรก
ยาขาย
ผมเอื้อนเข้ามายากหลายผมเลยเห็นว่าดีนะเลยกี่การง้อคนละแต่นี่
อืมไผบ่ฟัง
นี่บอกไผบ่มา
ไปบ่ฟังเพราะว่าของมัน
ก็รอ
ก็สร้าง
ดีแล้วนะ
รอเที่ยวหลังซั่นบ่ครับ
หัวมันไปอย่างเดียวนี่
เออรอเอาเที่ยว
เอ่อขบวน
บ่ได้ก็รอเบิ่งรอเบิ่ง
หลัง
ขบวนรถไฟเที่ยวนี้
กันนะเออ
มัน
มีมีคนขึ้นเต็มเนาะ
เออ
เต็มแล้ว
เออคันไผบ่ฟังก็ท่าเที่ยวหลัง
ว่าของดีบ่ต้องโฆษณามันยากว่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นนะ
ครับ นี่คือความจริงที่เราได้เห็นนะครับ อ่าพึ่งพอใจจังไดครับเพิ่นขอผัดฟ้าซื้อพึ่งอีกบาทนี้เนาะ
เออ
พี่ลำพึ่งมีความรู้สึกว่าจังไดครับมื้อนี้ขอคำแนะนำให้พี่น้องที่บ่ทันได้ใส่เว้าสู่เพิ่น
อืมขอคำแนะนำจากเรา
อ่ะอันผู้ใดบ่เชื่อก็ให้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะต้องคนสิเฮ็ดกับคนใส่ต้องไปเฮ็ดเอาเองแล้วก็สังเกตเอาเองเด้อ
ฟังนำแน่
แต่เนื้อมันไอ้ที่มันเป็นเส้นๆค่อยจางหายไปเรื่อยๆนะ
เออ
เส้นดำๆที่เขาเคยซี่ให้เบิ่ง
ตัวตัวเส้นดำๆครับ เชื้อราครับมันค่อยหายไปนะ
ครับผมเสียดายคอยหายแล้วน้ำยางไหลครบทุกทอ
แต่ ทุกพอแต่เปลือกมันก็นิ่มดี
อ่า
มันบ่แม่นครบสุทอมันสิหลายกว่าทอมันหลายกว่าเก่า
น้ำหน้า
หลายกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่า
แล้วมันหลายทอ เออมันหลายกว่าเก่า
เปลือกมันก็นิ่มดีนะมันก็กรีดม้วนเบี้ยนก็บ่
กำลังโผล่มา
กำลังพุทโธมาครับ
ต้องฝนหลายเทื่อนะ
ต้นนี้ได้ยางแน่นอนเนาะขวบเดือนแล้วเฮ็ดตามระบบได้ชัดเจน
บ่ทันเออนี่บ่ทันขวบเดือนได้เห็นแล้วแต่เขาเจ้าบ่กล้าเปิด
อ่า เป็นต้นที่หนึ่งที่เขาเฮ็ดเมื่อวันที่สิบสาม
มัน
ครับเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรเข้าไปเบิ่งข้างในต้นแรก
แบบว่าบ่ ยังบ่อยากเปิดหลายนะก็เลยมือว่านนี่แหละก็เลยย่างมาอันต้นใดมีลวด
อ่า ครับ
อันนี้ลวดมันบ่พอ
ดวดบ่พ่อ
ลวดบ่พอก็เลย
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นครับพี่น้องเกษตรกรคือพ่อสินค้าชุดนี้เข้ามาในสวนเราเปลืองเงินซื้อลวด ยากเงินซื้อกระโปงอีกเพิ่นว่าจังสั่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งที่เปิดให้
ได้ได้ ไอ้ไอ้ต้นนั่นน่ะออกดีนะ
ไม่ใช่เขาถามว่ากี่มีด
อ่า
สอง
นี่คือต้นที่
ต้นที่วันที่สิบสามเนี่ยที่เป็นร่องต้นแรกเลยนี่แหละนี่แหละนี่
อ่า เป็นต้นแรกใน
สองมีด
นี่นี่นี่สองมีดนี่นี่สองมีดนี่
สวน อ่าเนี่ย เปิดแล้วสองมีดแต่
ที่
เออ
วันนี้มาแล้วก็อยากจะ
เปิดที่เปิดมาเรื่อย
นี่นี่เปลือกมันเขียวเราเห็นบ่นี่นี่
ให้ดู เอ่อ
ๆที่เปิดมาเรื่อยๆก็เลย
นี่นี่ต้นแรกแล้วนี่นี่นี่ต้นแรก
มันได้หลายแล้ว
เพราะว่าคันต้นดีนี่คันคันต้นดีที่เอาไปขีดนี่ น้ำน้ำจังสีมันซึมมาเหมือนเลยเด้นี่ท่อน้ำยางมันสิออกมาให้
อืม
มันจะออกเป็นทุกเกือบ
เห็นเลยนี่ท่อน้ำยางสิให้เห็นเมิด
อัน
นี่แหละ
เลยนี่คันท่อน้ำยาง
เปลือกก็นิ่มกว่าเก่าอีก
อืม
เปลือกนิ่มกว่าเก่าอีก
มักเปลือกนิ่มดีนะของมัน
อืม เปลือกเปลือกก็นิ่ม
ต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เฮาได้เฮ็ดมือวันที่สิบ
ต้นแรก เออ
นั่นละต้น
สาม อ่าที่เฮามาเคาะหาท่อน้ำยาง
นี่นี่นี่แหละสองมีดนี่จากที่บ่มีสามสี่ปีนี่แหละสองมีด
อ่าสองมีด
โอ้ยจักปีมาแล้วบุ
อ่ะ มาแล้วก็ขอเบิ่งมีดสดๆต่อหน้าต่อตา
แม่นบ่แต่
อ้าวเบิ่ง
เนี่ยเป็นหยัง
ละกรีดเป็นบ่ล่ะฮะ
กรีดอีกสนะ
เดี๋ยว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 ให้เบิ่งให้
พี่
เออ
เบิ่งอันสดๆอ้าว
กรีดเป็นบ่ล่ะฮะ
จัก
เห็นบ่ล่ะ
โอ้บ่ได้ใส่เท้าแบตเนาะบ่ต้องเอาหนาดอกค่ะบ่ต้องบ่เป็นบ่น้อนี่เนาะโอ้
โอ้เป็นบ่ล่ะ โอ้โอ้เป็นบ่เนาะ
เป็นบ่น้อเป็น
สุดยอดเลย
ครับ
บ่น้อ
มันก็ไหล
นี่แหละจากที่บ่ไหลแล้วเอาค่ะเบิ่งเอาโลด
อ่า เบิ่งเอา
นี่แหละคือของขวัญของเกษตรกร
ค่ะว่าอันมีปัญญามีเงินหลายซื้อทุ่มไปโลดอันนี้แค่ฉีด่เบาๆเด้นี่
เออ นี
แค่ฉีดเบาๆ
นะบ่เคยบ่เคยได้ฉีดหลายน้ำเปียกน้ำ
มาต้องไปนี่
แค่ฉีดเบาๆแค่นี่ขนาดรับตาฉีดได้เนาะตั้งใจฉีด
เขาจักเถื่อ เอาอีหลี
ครับ
อัน
อันมันแตกๆมันก็เริ่มร่อนออกเป็น
เองก็สิฉีด
อืม
เออเริ่มเริ่มถอนแล้ว
เองสิฉีดหลายมันก็บ่มีเงินซื้อหลาย
อืม
ก็เลยขวดมาเบิ่งขวดเนี่ยเป็นหยังนี่มันน้อยน่ะนะคันขวดใหญ่กว่านี้คือสิทุ่มกว่านี้อยู่ดอก
บ่เสียดายข่อยกันเป็นนี่
โอ
คือสิได้ไวก้ว่านี้
โอ้บ่เอาดอกเด้อ
ว่าเอาบ่เอาที่ให้บริษัทเฮ็ดแบบห้าลิตรว่าซั่นเอาแบบแกลลอนมีบ่เอาเอาซ้ำนี่เนาะ
บ่อันแบบว่ามันเป็นจังไหนล่ะมัน
ครับ
ต้นตายมันหลายกะยามันก็หน่อยเนาะก็เลยก็ผิวผิวมา
บ่อันบอกบอกบอกพี่น้องที่เขาบ่สังเกตแน่เด้อบอกพี่น้องที่เขาว่าคนใส่กับคนกรีดต่างกันนี่ให้สังเกตเบิ่งเลยพวกที่ใช้เองแล้วก็อันกรีดเองให้สังเกตท่อน้ำยางเด้อมันสิออกมาทุกท่อให้เห็นอีหลี
ครับ ครับ ออกมาทุกทอ
พิจารณาเอาเองคน
เออ
อัน
พิจารณา
ให้
ต้อง
เอาเอง
สังเกตเอาเออกรีดเองสังเกตเอง
ต้องกรีดกรีด กรีดแล้วเบิ่งเองนี่จังค่อยฮู้
บ่แม่นว่าอันคนเฮ็ดกับคนบ่เฮ็ดนี่ต่างกันเด้
นี่คือลักษณะการ
เออ
เพราะว่าขี
ไหลของน้ำยาง
ขีดและ
น้ำยางข้นบ่แม่ในความรู้สึก
ขีดที่แรกมันก็มันกำลัง
คนอยู่
โค่นอยู่
น้ำยางข้นน้ำยางดูดี
คนคนยางคน
เมื่อวานนี้
ยางจะ
ครับ
เพราะว่ายาง
อัน
เหนียว
น้อยเด้อยางน้อยบอกบอกเกษตรกรสวนอื่นเขานำว่ายางน้อยที่บ่ทันได้เป็นโรคแหม
เปล่าไปฉีด
ใช้ยางละห้าซีซีสิ
ป้องกันไว้เลย
อย่างละห้าซีซี
ได้ผลดี ยางละห้าก็พอ
เมื่อวานนี้
ดูแลระยะห่างจากมือที่พี่ได้ใส่มาแล้วรู้สึกดีๆครับพ่อ
บ่ว่าบ่ว่าช่วงแรกนั่นเจ้าของบ่เอาท่อต้นที่ตายคือสิเอาห้ามื้อแหน่เจ็ดมื้อแหน่แต่บ่ต้องเอาบ่อยท่ออันต้นที่บ่เสีย
ครับ ครับ
แล้วมันมันสิเห็นผลแล้ว
ถ้าเอาบ่อยหลายมัน
บ่เปลือกมันนิ่ม
มันบ่มันน้ำยางมันข้นหลายมันก็สิเป็นเม็ด
แล้วตัวตัวดำที่เริ่มมันสิเกาะมันสิบ่มีตัวดำให้เราเห็นเลยตัวดำที่สิเกาะ
คันว่าอันต้นดีนี่คอยสังเกตเบิ่งนี่คัน
ครับ
โอ้ย
ว่าไปฉีดดุนี่
คันว่าถ้าว่าลูก
มันสิเป็นเม็ดมันสิตันไปเลย
อืม
เพราะว่ามันยามรัดมันหลาย
ยางมันรัด
อืม
แต่ตัวนี้แหละนี่พยายามลดตัวนี้ก็พอ
รถรถตัวนี้
ยามันมันรัดมัน
ตัวนี้ ตัว
ครับ
บ่
นี้มันรัดมันบ่ออก
มันไหลบ่โดน มันออกอยู่แต่ว่าไหล
ไล่บ่โดนครับ
วันลำยางข้น
บ่โดนมันได้น้อย
ครับ
แต่
ยางต้นนี้ให้เบิ่งเนาะให้ให้เบิ่งทั่วๆต้นเลยว่าบ่ได้กรีดมาจนคิดว่ามันสิบ่ได้เนาะแม่เนาะ
บ่บ่ว่าวางว่า
บ่คิดว่ามันสิ
แนมแล้วแนมอีกสิเฮ็ด
นี่ละแผลเก่าที่กรีดนี่มีซ้ำนี่ละนี่เออแล้วเบิ่งตัว
มีซ้ำนี่ล่ะ
จะรอที่โคตรอย่างเดียวหั่นแหละ
นี้ก็ตัวเจาะอืม
ก็ล่อล่อสิไปเฮ็ดทานอันเฮ็ดอัน
อืม
อบยางกัน
พื้นอบทานตัวอบ
เฮ็ดฟืนอบยางแล้วว่าซั่นซะ
อบยางต่อหุ่นตัว
แต่ว่าถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่เฮาได้ได้มาพ้อ สินค้าคุณภาพทันเวลานะครับแล้วก็
โอ้ดีแล้ว
อยากอยากฝากเป็นความหวัง
อืม
ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับคือจังพีบอกว่าไผบ่ทันเชื่อกะ
เศร้า
เอาไว้เที่ยวหลัง
เอาไว้เที่ยวหลัง
รอเที่ยวหลัง
เศร้าอยากบอกนะยานยามันหมดนี่จ้ะ
ยานยามันเหมือนยากผู้ซื้อมาไว้ถ้า
ยากเออยากยากอีกเออ
ถ้าส่ง เออหาบ่อยหายาบ่ทัน
แล้วก็พอตะดีมาปุ๊บบริษัทก็สิผลิตบ่ทันก็สิยาก
ก็สิยากอีกเอา
อันนี้ยากอีก
เนี่ยก็ผลิต
เป็นว่า
ก็เลยว่า
น้ำมาขายให้อีกก็เซ็ตยาบ่ดีอีกเด้อบาดนี้บริษัทนี่
เนาะ
ก็เลยว่า
อ่ะเอาบอกบอกบริษัทแหน่สิ
เออ
เออบอกบริษัทเออ
ให้เฮ็ดจั่งใดค่ะ
อ่ะบ่อยากให้บริษัทเฮ็ดจะได้เอาแบบบ่บ่ใส่หาลิตรได้บ่จังซั่นนะ
ให้ เอาเอาคือเก่าก็ได้แต่ให้อนุไอ้คุณภาพมัน
อันคุณภาพมันอยู่คือเก่านะ
อย่าเปลี่ยนแปลงให้มันอยู่คือเก่าเอออย่าเปลี่ยน
อย่าอย่าเปลี่ยนคุณภาพเนาะ
อย่าเปลี่ยนคุณภาพก็
คุณภาพ
ครับ
พอ
แล้วแม่มั่นใจส่ำใดเห็นเห็นภาพตรงนี้แล้วแม่
โอ้ก็มั่นใจเติบอยู่
มั่นใจเนาะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแปะแปะร้อยเนาะแม่เนาะ
อืม
คือสิ
แมน
เออ
แปะและล่ะร้อยเพราะว่า
แปะร้อยแล้ว
กันว่าของมีคุณภาพจะว่าเฮ็ดบ่บ่เมื่อยก็พอละ
ครับ
เฮ็ดมันสบายใจนะ
ครับเห็นมันสบายใจ
เออมัน
สิ่งที่ขึ้นเห็นอีกตั้งนึงเนาะไอ้เปลือกยางนิ่ม
คือเลยมัน มันเริ่มนี่
นี่นี่เปลือกเปลือกมัน
หน้ายางเขียว
เริ่มเขียวขึ้นแล้ว
เขียวนี่
เปลือก
มันเขียว
แต่อัน
เขียว
ขึ้นแล้วมันจะติด
นี้ฝีมือลูกเราเมา
เปลือกนี่เขียวทันทีเลย
ไอ้ตัวที่ว่าเห็นแผลนี่คือเมานี่
นี่เห็นบ่ เทปั๊บแล้วมันจะพยายามจะเขียวขึ้น
เพราะว่าลูกชายหลาเราเมาเมื่อใดเมาสิเป็นจังซี่
ครับ
ธรรมดามันจะบ่เขียวปิดเร็วกว่านี้เลยมันจะ
อืม
เบิ่งลักษณะการไหล้ของน้ำยาง
โอ ยก็มีแต่คนขี้เมาเนาะกรีดยางก็ได้
อืม
<laughs> เนาะแล้วก็ในจำนวนสามร้อยต้นนี่ฟื้นขึ้นมาเกินร้อย
เพราะว่าละของเรา
เกินร้อยแล
เกิน
เกินแล้ว
้ว
ร้อยเนาะ
เพราะว่าคันแบบว่า
เกินแล้ว
มันเกินร้อยอยู่เพราะว่า ลูกกับแม่นี่สิเฮ็ดคนละฝีมือ
เฮ็ดคนละฝีมือกันแต่สัมผัสได้จับต้องได้นี่
เออเพราะว่า เพราะว่าแม่นั่นรู้แล้วว่าวิธีใช้เป็นแบบใดแต่ผู้ลูกนี่เอาความเร็วมันก็เลยอันนี้
อืม ครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทั่วประเทศครับนี่คือเสียงนะครับเสียงของความรู้สึกจากใจจริงที่เกษตรกรผู้เพิ่นได้ใส่นะครับก็อยากให้เป็นความรู้สึกดีๆที่เก็บเก็บความตั้งใจดีๆแล้วก็ค่อยๆถ่ายทอดออกไปนะครับ
อัน บัดนี้
สินค้าดีสินค้าสิขายโตมันเองนะครับนี่คือความรู้สึกที่ผมอยากให้
อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนได้ใส่นะครับแล้วก็ให้พี่ลำพึงนะครับทางสายโทรแปดไตให้พี่คิดนะครับที่ได้ใส่ด้วยมือเองยืนยันให้พี่น้องเกษตรกรได้ฮู้นะว่านี่แหละคือของจริงนี่แหละคือสิ่งที่เฮาตามหาแล้วก็เฮาสิบอกเรื่องดีๆจังซี่ตลอดไปพี่บอกให้พี่น้องได้ฮู้อีกนิดนึงครับ
เออนี่ล่ะคันว่าอันเกษตรกรอันเฮาก็กลับมาใส่ตัวนี้แหละมันจังสิได้คืนมาเพราะว่าอย่างอื่นก็ เฮาก็ถูกตั๋วถูกต้มมาซุอย่างแล้วแม่นบ่ล่ะเออลองแล้วเพราะว่าราคาราคาแพงกว่านี้ก็เคยมาแล้วนะอันซ้ำอันแค่ราคาพันกว่าบาทนี่คือสิบ่หนักหนาสำหรับอันชาวสวน
ครับลองมาหลายแล้วเนาะพี่นะ ครับ ครับ
เพราะว่าอัน
กับกับกับความคุ้มคุ้มค่า
ก็
ก็คุ้มมันคุ้มค่านะ
บ่เพิ่นซื้อไปก็ให้เฮ็ดตามที่เพิ่นนี่เนี่ยบ่แม่นแต่เอาไปแล้วมันสิบมื้อยี่สิบมื้อเฮ็ดนึงแล้ว
เฮ็ด
เออเนาะ
ก็
บ่ได้บ่ได้
เออนี่นี่
ต้องเฮ็ดตาม
บ่ได้ผล
แมน
ต่อเนื่องไปนะครับ
คือเก่า ก็บ่ได้ผลก็สิไปโทษ
ครับ กับบ่ได้ผล
เจ็ดมื้อสามมื้อต้นนาตายสามมื้อ
ยาเพิ่นบ่ได้เด้อนี่
พ่นสามมื้อพ่นเออมันจะได้ผลดีนะ
สามมือพ่นคือเขาว่าแหมสามมือสามมือป้าเอายามาเนี่ย
เออ พอนั้นไปก็เจ็ด
สามมือสามมือขีดเท่านึงสามมือขีดเท่านึงแล้วก็สามมือขีดแล้วก็ห้ามือแล้วก็ห้ามือสิก็สิได้ผลคือเห็นนี่
อืม
หามือแล้วไปสิบมือบัดนี้
อืม
ครับ
ให้ขีดไป
เพราะว่าคันคันเอา
ครับ
เรื่อย
ตามขั้นตอนที่เพิ่นแนะนำไปนี่ได้ผลเลยว่าเถอะ
พอเฮ็ดต่อเนื่อง
ขอให้เฮ็ดต่อเนื่องนะครับสิ่งสิ่งเดียวที่ขอกันก็คือ
จ้า
ใส่ให้ถูกต้องตามระยะเวลา
ครับครับครับนั่น
จ้ะ
ที่รอ
แหละเนี่ยขอให้คิดตามนั่นแหละ
นะครับแล้วก็ ปริมาณการผสมยาให้ถูกต้อง
ค่ะ
ครับครับ
นะครับแล้วก็ตัวแทนไกลๆบ้านเฮาก็ไปไปถามกันเบิ่ง
ผมลอง
จ้ะ
นะครับยินดีที่จะมาซอยหอดสวนพุ่นเนาะเพราะว่าบอกบอกเราให้ได้
มี ไปไปซอยได้ค่ะ
ขอให้แต่บอกให้เบิ่ง
ได้ความชัดเจน
อืม
บอกได้
ครับ
ให้แต่ว่าเขาบอก
อันนี้ต้นเสียยังซ้ำนี่ต้นดีคิดเอาเองนะคะเด้อ
คิดต้นดีคิดเอาเองแล้วก็คันเฮาได้คุ้มมันไว้ก่อนมันสิเป็นจังซี่สิบ่มีอยู่ในสวน
จ้ะบ่มีบ่มี
คันพี่น้องมัก รักษาสวนยางอย่างนี้เนี่ยรักษาไว้เลยครับเนี่ยยาที่เปิดใหม่ก็ได้
ครับ
ยาหมดนี่รักษาไปก่อนแล้วอย่าให้มันเป็นเชื้อราก่อนนะ
นะครับ ครับนี่คือความรู้สึกจากใจจริงครับพี่น้องเกษตรกร
ครับพอผมลองแล้วนะผมลองเฮ็ดแล้วมันจึงได้ผลนะจึงกล้าเว้านะ
แมนผมใส่คำว่ายาที่เฮากำลังตามหานี่แหละคู่นี่แหละคือคำตอบ
จ้ะจ้ะนี่แหละตัวนี้แหละ
นะครับกุญแจไขความลับของสวนยางที่บ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดหาทางออกบ่ทันใดอีเรเซอร์วันพาดเวคูขวัญวันเดอร์แลนด์นี่คือคำตอบนี่คือรหัสลับตัวจริงสอบถามได้กับพี่ลำพึ่งได้พี่ลำพึ่งเบอร์โทรศัพท์ของพี่นี่เบอร์อีหยังครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่ง หก หนึ่ง
สี่หกเจ็ดเจ็ด
สี่ หก เจ็ด เจ็ด อยู่บ้าน สายโทแปดใต้
สายโทรแปดใต้
อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ใส่ผลิตภัณฑ์มานี่ขวบเดือนมั่นใจแล้วก็สิ
สิใส่ไปเออ
ฝากทุได้อย่างหนึ่งใส่ไปตลอดแล้วฝากบอกผู้อื่นๆนำแน่
ใส่ไปตลอด ก็ยังว่านี่ล่ะคันคันคันได้ฟังแล้วก็อันสนใจก็อันฟ้าวเฮ็ดเด้อค่ะเด้อฟ้าวเฮ็ด
ครับ สอบถามมาทาง พี่ลำพึ่งก็ได้นะครับอ่ะขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศขอให้
สมัยก่อนเด้อว่า
รอยยิ้มอยู่คู่กับความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังซี่ตลอดไปขอบคุณครับ
อืม ค่ะ เนี่ยเบิ่งเอาโลดเด้อนี่ผู้ใดว่าบ่เบิ่ง